จนกระทั่ง 17:30 น.ขณะที่เสือหงวนกับเสือกรกำลังนั่งดื่มเหล้าและสนทนากันอย่างสนุกสนาน เสือชมสมุนแขนขวาของเสือเปียก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อเสือชมเดินผ่านประตูห้องโถงของโรงแรมเข้ามา เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจก็สงบเงียบลงทันที สมุนแขนขวาของเจ้าพ่อทับตะโกแต่งกายแบบมือปืนในชุดสีน้ำตาลไหม้คาดเข็มขัดปืนสีดำสวมหมวกสักหลาดสีน้ำตาลแก่ ร่างของเขาสูงใหญ่กว่าเสียงหวนลักษณะท่าทางบอกให้รู้ว่าเคยเผชิญชีวิตมาแล้วอย่างโชกโชนแน่ละเขาเป็นทั้งหัวหน้าโจรและฆาตกรที่หลบหนีตำรวจมาเป็นสมุนคนสนิทของเสือเปีย ซึ่งเสือเปียและเสือแกะรักใคร่ไว้วางใจมาก ชายกลางคนที่ไปตามเสือชมที่บ้านพักติดตามมาด้วย